ส่องแล้วนิ่งๆครับนิ่งๆอ่าเนี่ยช้างเป็นฝูงเลยครับเนี่ย น่าจะเกินสิบพี่แพนไฟไปทางขวานิดนึง โอเคโอเค นี่ครับช้างอ่างลือในนะครับออกมาที่หมู่บ้านมอไซค์เรียบร้อยเนี่ยเป็นฝูงเลยแพนไปขวานิดนึงครับ นั่นนะครับนั่นนะครับเยอะมากเลยครับนั่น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 เพียบเลยนี่เพียบเลยโอ้โหแพนไปทางขวาเลยพี่ทางขวาเลยเยอะมากเลย โอเคโอเคโอ้โหเยอะเยอะเยอะ เนี่ยเกินเกินสิบแน่นอนครับ เกินสิบแน่นอน เยอะมาก นี่นะครับเนี่ยเนี่ยเยอะมากเลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีตัวเล็กด้วยเนี่ย เนี่ยพี่ยินแพนทางขวานิดนึงแพนขวานิดนึงอ่าอ่าอ่านั่นนั่นนั่น โอเคโอเคแล้วหันทางซ้ายค่อยๆหันมาซ้าย โอ้ยเยอะมากเลยตัวเล็กๆน้อยๆเพียบเลย นี่นี่นี่กำลังออกมานี่นี่ หักไม้เสียงได้ยินถึงนี่เลย ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ นี่มีตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กเนี่ยติดตูดแม่ไปเนี่ยขวามือพี่อิน ขวามือ อ่ะซุกแม่ละซุกแม่ละ ตัวนี้รุ่นรุ่นกำลังตาม เยอะมากครับเนี่ย อันนี้คือนอกเขตอ่างลือในนะ ซึ่งอยู่ที่ทำกินชาวบ้านนะครับเนี่ยเขา อยู่กันอย่างนี้เป็นฝูงนี่นี่ตอนนี้ก็ออกมากลางแจ้งนะครับเนี่ย พี่ลองค่อยๆแพนขวาไปนิดนึงเนี่ยดูมีกลุ่มกี่ตัว โอเคสุดแล้วแพนมาทางซ้ายครับ นี่ตัว นั่นตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก นั่นน่ะตัวเล็กสองตัวเดินตามตูดต้อยต้อยต้อย นี่คือประชากรช้างที่เพิ่มขึ้น
เสียงมัน
เตือน เตือนฝูง เตือนฝูง เนี่ยมีลูกตัวเล็กอยู่นะ
นั่นไงตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกอายุประมาณยังไม่ถึงปี เนี่ย เนี่ยแสดงว่าประชากรช้างเพิ่มขึ้นแต่ละปีไม่ใช่น้อยๆ
โอ้ขาวๆอยู่ในนู่นก็ใช่